คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าเรากำลังยืนอยู่บนปากเหวของประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้ในหนังสือเรียนนะครับ แต่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ทางการเงินที่กำลังถูกเขียนขึ้นด้วยโค้ด ด้วยชุมชน และด้วยความฝันของผู้คนนับล้านทั่วโลก หลายคนเข้ามาในตลาดคริปโต หวังเพียงแค่ผลกำไรระยะสั้น ซื้อเช้าขายเย็น แต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่มองไกลกว่านั้น พวกเขากำลังมองหาเพชรเม็ดต่อไป การลงทุนที่จะเปลี่ยนชีวิต โอกาส 100x ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางความผันผวน วันนี้ที่ช่อง CryptoMan เราจะไม่ได้แค่ชี้เป้า แต่เราจะสวมบทเป็นนักสำรวจ นักผจญภัย จากที่ผมได้นำเสนอ 7 เหรียญไปเมื่อ EP ที่แล้ว วันนี้เราจะมาต่อกันอีก 4 เหรียญดิจิตอลที่แตกต่างกันสุดขั้วเพื่อค้นหาว่าโอกาส 100x นั้นมีอยู่จริงหรือไม่ การเดินทางของเราในวันนี้จะครอบคลุม 4 สมรภูมิครับ ShibaInu อดีตนักฆ่าโดชคอยที่วันนี้กำลังสร้างอาณาจักรของตัวเอง Cardano ยักษ์หลับสายวิชาการที่ทุกย่างก้าวคือการวางรากฐานเพื่อครองอนาคต VeloProtocol สะพานเชื่อมโลกการเงินเก่าและใหม่ สัญชาติไทยที่มุ่งเป้าสู่เวทีระดับโลก BabyDoge กองทัพมหาชนที่ใช้พลังของชุมชนเป็นอาวุธในการสร้างมูลค่า แต่ละเหรียญมีเรื่องราว มีเส้นทาง และมีบททดสอบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และนั่นคือสิ่งที่เราจะเจาะลึกกันในวันนี้ หากเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปต่อกันเลยครับ สมรภูมิแรก อาณาจักร ShibaInu ลืมภาพจำเก่าๆของชิบะที่เป็นแค่เหรียญมีมไปได้เลยครับ ลองจินตนาการตามผมนะ ชิบะไม่ได้แค่สร้างเหรียญ แต่กำลังสร้างชาติขึ้นมาใหม่ในโลกดิจิตอล เส้นทางสู่ 100 เท่า มีชิบะเรียมเป็นแผ่นดินแม่ เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้ค่าแก๊สถูกลงมหาศาล เปิดประตูให้โปรเจกต์น้อยใหญ่หลั่งไหลเข้ามาสร้างเมือง สร้างเศรษฐกิจ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ทุกๆ ธุรกรรมที่เกิดขึ้นในชาตินี้ จะถูกเก็บภาษีเล็กๆ เพื่อนำไปเผาเหรียญทิ้ง เปรียบเสมือนการซื้อที่ดินคืนมาเป็นของรัฐทำให้อุปทานลดลง และมูลค่าของที่ดินที่เหลือก็มีโอกาสสูงขึ้นโดยธรรมชาติ แถมยังมีแผนจะสร้างโลกเมตาเวิร์สอีกต่างหาก นี่คือการสร้าง utility ที่จับต้องได้ และอาจจะนำพาชิบะไปสู่ความสำเร็จในอนาคต แต่การสร้างชาติไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ประชากรหรืออุปทานเหรียญยังคงมีจำนวนมหาศาลเป็นล้านล้านเหรียญ นี่คือกำแพงที่สูงที่สุดที่ชิบะต้องข้ามไปได้ และต้องสู้กับภาพลักษณ์เดิมของการเป็นเหรียญมีม ที่อาจทำให้นักลงทุนสถาบันรายใหญ่รายใหญ่ ยังลังเลที่จะย้ายเข้ามาตั้งรกรากในอาณาจักรนี้ สมรภูมิต่อไป วิหารแห่งปัญญา Cardano ถ้าชิบะคือกองทัพที่เคลื่อนไหวรวดเร็ว Cardano ก็เปรียบเสมือนปราชญ์ผู้สุขุม ผู้ที่ไม่รีบร้อน แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความรอบคอบและวิสัยทัศน์ เส้นทางสู่ 100 เท่าของ Cardano ไม่ได้สร้างแค่แอปนะครับกำลังสร้างรากฐานของอินเทอร์เน็ตยุคถัดไป ทุกโค้ดผ่านการวิจัยและตรวจสอบทางวิชาการ เหมือนการสร้างตึกที่ฐานรากแข็งแรงที่สุดในโลก เพื่อรองรับสถาบันการเงิน ธนาคาร หรือแม้แต่รัฐบาลที่จะเข้ามาใช้งานในอนาคต การพัฒนาที่กำลังจะเข้าสู่ยุควอลแทร์คือการคืนอำนาจให้กับชุมชนอย่างแท้จริง มันคือการสร้างประชาธิปไตยบนบล็อกเชน นี่คือสิ่งที่นักลงทุนระยะยาวมองหา ความยั่งยืน แต่ความรอบคอบก็ต้องแลกมาด้วยเวลาครับ Cardano ถูกวิจารณ์เสมอว่าเป็นบล็อกเชนผีที่พัฒนาช้า ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Solana หรือ Avalanche วิ่งไปไกลแล้ว นี่คือการแข่งขันระหว่างเต่ากับกระต่าย ที่ยังไม่รู้ว่าใครจะเข้าเส้นชัย และต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าระบบนิเวศของตัวเองจะคึกคักและดึงดูดผู้ใช้งานได้มากพอ ก่อนที่ไปฟังเรื่องราวของ Velo ถ้าเพื่อนๆชอบการเล่าเรื่องสไตล์แบบนี้ ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้กับพวกเราทีมงานคริปโตแมนไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคน ถ้าเพื่อนๆกดติดตามแล้วเราไปต่อกันเลย สมรภูมิที่ 3 ทางด่วนการเงิน VeloProtocol มาถึงเหรียญที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยครับ Velo ไม่ได้ฝันจะโค่นล้มใคร แต่กำลังทำในสิ่งที่จับต้องได้มากที่สุด นั่นคือการทลายกำแพง เส้นทางสู่ 100 เท่าของ Velo ให้ลองนึกถึงการโอนเงินไปต่างประเทศในวันนี้สิครับ ช้า แพง หลายขั้นตอน Velo กำลังสร้างทางด่วนซูเปอร์ไฮเวย์ที่เชื่อมระหว่างธนาคารในโลกเก่า Web 2 กับโลก DeFi Web 3 โดยมีพันธมิตรยักษ์ใหญ่อย่างเครือ CP เป็น backup มันเหมือนการมีใบเบิกทางที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อไหร่ก็ตามที่องค์กรใหญ่ ๆ เริ่มใช้เครือข่ายของ Velo ในการทำธุรกรรม นั่นหมายถึงเม็ดเงินมหาศาลที่จะไหลเข้าสู่ระบบ และความต้องการเหรียญ Velo ก็จะพุ่งสูงขึ้นทันที แต่ทางด่วนนี้ไม่ได้มีแต่ Velo ที่กำลังสร้าง คู่แข่งอย่าง Ripple XRP หรือ Stellar XLM ก็อยู่ในสมรภูมินี้มานานแล้ว ความสำเร็จของ Velo ผูกติดอยู่กับการนำไปใช้จริงของพาร์ทเนอร์ ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมได้ยาก นี่คือความท้าทายที่ Velo ต้องเอาชนะให้ได้ สมรภูมิสุดท้าย พลังมหาชน BabyDoge เหรียญที่หลายคนมองข้าม แต่พลังของมันอาจทำให้คุณประหลาดใจ BabyDoge คือตัวแทนของคำว่าพลังของชุมชนอย่างแท้จริง เส้นทางสู่ 100 เท่า BabyDoge มีกลไกที่ฉลาดมากครับ ทุกครั้งที่มีการซื้อขาย ภาษีส่วนหนึ่งจะถูกแจกจ่ายกลับไปให้กับทุกคนที่ถือเหรียญอยู่ มันเหมือนการเป็นผู้ถือหุ้นที่ได้รับเงินปันผลทุกวินาที สิ่งนี้สร้างแรงจูงใจมหาศาลให้คนถือยาว และเมื่อรวมกับจำนวนผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียที่มากกว่าเหรียญยักษ์ใหญ่หลายเหรียญ มันคือกองทัพที่พร้อมจะผลักดันราคาเมื่อมีข่าวดี และตอนนี้พวกเขากำลังพยายามเปลี่ยนพลังนี้ให้กลายเป็น utility จริง ๆ ทั้งเกม NFT หรือ DEX ของตัวเอง แต่พลังของชุมชนก็เปรียบเสมือนพายุครับ มันมาเร็วและไปเร็ว ราคาของ BabyDoge ยังคงผูกติดอยู่กับกระแสหรือ Hype เป็นหลัก และต้องไม่ลืมว่ามันคือ MemeCoin ที่อยู่ในมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยคู่แข่งนับพันนับหมื่น ที่พร้อมจะแย่งชิงความสนใจไปตลอดเวลา การสร้าง Utility ให้สำเร็จจึงเป็นเดิมพันที่สำคัญที่สุด ว่าจะรอดหรือว่าจะร่วง หลังจากที่เราเดินทางผ่านสี่สมรภูมิแล้ว ผมอยากให้คุณลองถามใจตัวเองดูครับ คุณคือนักลงทุนสไตล์ไหน คุณเป็นนักรบแบบชิบะที่เดิมพันกับการสร้างอาณาจักรใหม่จากศูนย์หรือไม่ หรือคุณเป็นปราชญ์แบบ Cardano ที่อดทนรอคอยการเติบโตอย่างยั่งยืน หรือคุณเป็นวิศวกรแบบ Velo ที่เชื่อในการแก้ปัญหาโลกของความเป็นจริง หรือคุณเป็นผู้นำชุมชนแบบ BabyDoge ที่เชื่อในพลังของมวลชน ไม่มีคำตอบไหนผิดหรือถูกครับ แต่การเข้าใจตัวเองคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการลงทุน โอกาส 100 เท่าไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ แต่มันมาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาล การบ้านของคุณคือ การประเมินว่าความเสี่ยงระดับไหนที่คุณนอนหลับสนิท และนั่นคือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของเราเท่านั้นครับ โลกคริปโตยังมีดินแดนอีกมากมายที่รอให้เราไปสำรวจ ถ้าคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึก การเล่าเรื่องที่ทำให้ข้อมูลที่ซับซ้อนเป็นเรื่องง่าย และไม่อยากพลาดโอกาสสำคัญที่จะเปลี่ยนอนาคตทางการเงินของคุณ กดปุ่ม subscribe ช่อง CryptoMan และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเดินทางของเรา สำหรับวันนี้ผมคริปโตแมนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจครั้งต่อไป สวัสดีครับ